กะเพราเราสวยงามเลยครับ เดี๋ยวไว้มื้อหน้าครับเราจะทำเมนูอะไรดี ข่าครับ แล้วยังมีต้นมะเขือครับผม โหระพาเราครับ เก็บโหระพาสดๆกันก่อนครับ ใบเริ่มเหี่ยวแล้วนะครับผม นะครับ
ครัวครูเกณฑ์สวัสดีครับ วันนี้เป็นเมนูช่วงเช้านะครับ น่าจะกินคนเดียวครับ 2-3 มื้อเลย ก็จะเป็นเมนูง่ายๆครับ แกงฟักทองใส่ไก่นะครับ อันนี้เป็นพริกแกงนะครับ ส่วนผสมพริกแกงก็มีไม่กี่อย่างครับ มีผิวมะกรูดนะครับ อยู่ประมาณ 4-5 แว่นครับ มีหอมแดง 4-5 หัว กระเทียม 1 หัวนะครับ แล้วก็จะเป็นกะปิครับ แล้วก็พริกแห้งประมาณ 13 เม็ดนะครับผม ตำรวมกันครับ ผสมเกลือหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นโหระพาที่ผมไปเก็บมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ เก็บสดๆหลังบ้านเลยครับ ส่วนฟักทองครับ ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับผม หั่นเป็นชิ้นพอดีคำครับ อันนี้ก็จะเป็นน่องติดสะโพกครับ ผมใช้ 2 น่องนะครับ ราคา 50 กว่าบาท เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเพิ่งหายจากโควิดอยู่ ไปชมวิธีการทำได้เลยครับผม ตอนนี้ผมก็ก่อไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับ วางกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันครับ เล็กน้อยครับผม ผัดพริกแกงเราให้หอมกันก่อนครับ ผัดให้หอมก่อนนะครับผม ผัดพริกแกงหอมฉุนแล้วนะครับ เอาไก่เราลงไปผัดรวมเลยครับ ผัดแค่พอหนังตึงนะครับผม พริกแกงเรากำลังหอมและฉุนมากเลยครับ ผัดให้หนังตึงก่อนครับ ทีนี้ไก่ของเราเกือบจะสุกแล้วนะครับ หนังเริ่มตึงแล้วครับ ผมก็จะเติมน้ำล้างครกลงไปครับ ทำการเคี่ยวสักประมาณ 20 นาทีครับ ให้ไก่เราสุกดีแล้วก็เปื่อยนุ่มนะครับ เลย เคี่ยวก่อนนะครับผม ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกเปื่อยดีแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ฟักทองลงไปเลยครับ ได้มาจากตลาดนะครับ ลูกนึงโลกว่าๆครับ โลละ 20 บาท น่าจะเหนียวนุ่มน่าดูครับ ต้มให้สุกเลยครับ ต่อไปผมก็ทำการปรุงไปเลยครับ ก็ทำการใส่ รสดี สัก2ช้อนครับ ช้อนชานะครับ ผงชูรส ไปเล็กน้อย เกลืออีกสัก นิดหน่อยครับเพราะว่าพริกแกงเรา ผสมกับ กะปิไปแล้วครับ รอให้เดือดก่อนครับ ต่อไปผมก็ตามด้วยนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ ยังไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าฟักทองเราก็หวานดีอยู่แล้ว คนให้เข้ากันครับ ฟักทองเราสุกครับ ใส่ ใบมะกรูดลงไปเลยความหอมครับ เมื่อกี้ผมได้ทำการเปลี่ยนภาชนะครับจากกระทะเป็นหม้อครับ เพื่อง่ายต่อการเก็บครับผม ชิมแล้วนะครับรสชาติ ออกเค็มออกหวานไม่มากนะครับ ใส่โหระพาลงไปเลย เดี๋ยวเราจะได้ตักเสิร์ฟ ใส่ถ้วยกันครับ ชืบชืบชืบ ทองของเราเหนียวอร่อยเลยครับมันมากครับ เมนูนี้ใครจะใส่กะทิลงไปด้วยก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ ไปครับตักเสิร์ฟใส่จานกันครับ หอมมากเลยครับ ข้าวสวยร้อนๆกระเด้งแล้ว แกงฟักทองใส่ไก่ ร้อนๆเลยครับ ชอบใบโหระพาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเกณฑ์ด้วยนะครับ ต่อครับ แกงฟักทองใส่ไก่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย